วันอาทิตย์นี้เราจะมีบุญทอดกฐินที่วัดเขาบ่อหนึ่งวัด และก็ที่วัดปากคลอง
รุ่งเมื่อเช้านี้ครูสมอิงประกาศว่าวันอาทิตย์นี้จะไปทอดกฐินที่วัดเขาบ่อ เราพอจะช่วยอะไรได้บ้างล่ะ
เราคิดว่าเราน่าชวนคุณครูและเพื่อนๆ บริจาคเงินทำพุ่มทอดกฐินกันดีกว่า
ดีมากเลย เห็นด้วย เห็นด้วย
ขออนุญาตครับ ร่วมทำบุญทอดกฐินวัดเขา
ร่วมทำบุญ100นะคะ
ร่วมทำบุญทอดกฐินวัดเขาบ่อไหมครับ จ้า
ถ้าพระภิกษุผู้ใดเห็นไม่เป็นการสมควร จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์อย่าได้เกรงใจ ถ้าเห็นว่าเป็นการสมควรแล้วไซร้ ขอจงให้สัทธสัญญาสาธุการะขึ้นให้พร้อมเพรียงกันเทอญ